มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อัปเดตราคาทองล่าสุดพุ่งพรวด แปดร้อย บาท ทองรูปพรรณบาทละ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าสิบ บาทแล้วนะคะ ขณะที่ทองคำแท่งขายออกบาทละ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองคำประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พุ่งขึ้น แปดร้อย บาท เปรียบเทียบกับราคาปิดเมื่อวานนี้ค่ะ โดยที่ทองรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าสิบ บาท ตามข้อมูลล่าสุดจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่นาทีที่ผ่านมา ทองคำแท่งมีราคารับซื้อในประเทศอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ขายออกที่บาทละ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตามประกาศครั้งที่ สิบสอง ของวันนี้นะคะ ขณะที่ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยสิบหก บาท สี่สิบสี่ สตางค์ และขายออกที่บาทละ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าสิบ บาท ทั้งนี้ในส่วนของราคาทองคำโลกอยู่ที่ระดับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบแปดจุดห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ชี้ว่าสัปดาห์ก่อนราคาทองคำนั้นจากความกังวลเกี่ยวกับสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีน ซึ่งจีนตอบโต้สหรัฐกลับ ประกาศเรียกเก็บภาษีนำเข้าถ่านหินและก๊าซธรรมชาติ จากสหรัฐอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเรียกเก็บภาษีนำเข้าน้ำมันดิบ อุปกรณ์ด้านการเกษตรและก็รถยนต์บางประเภทอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ขณะที่สงครามการค้าอาจขยายวงกว้างมากขึ้นเนื่องจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีแผนที่จะประกาศมาตรการภาษีตอบโต้กับหลายประเทศในสัปดาห์นี้ ส่วนกองทุน เอส พี ดี อาร์ ซื้อทอง สามจุดเจ็ดสาม ตันในสัปดาห์ก่อน ทั้งนี้ฮั่วเซ่งเฮงมองแนวโน้มว่าทองยังคงเป็นขาขึ้น แต่ระวังปรับฐานโดยให้แนวต้าน สองพันแปดร้อยแปดสิบหก ต่อ สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ แนวรับที่ สองพันแปดร้อยหกสิบ ต่อ สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ ส่วนทองคำแท่งนะคะ แนวต้านที่ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย ถึง สี่หมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท แนวรับ สี่หมื่นห้าพันแปดร้อย ต่อ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ